โอ้ ป้อนมาดิ โอ้ติดตัวดีเนาะ เดี๋ยวโอ้บุกของครัวเลยพี่โอ้ป้าลิ้นเหรอ โอ้รอครับรอโอ้ลิ้น
ลิ้นหมู
ลิ้นหมูย่างเหรอ
มีย่างกับต้ม
โอ้โหนะผม FC นะ ตั้ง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  โอ้จัดเต็มคาราเบล
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง
นะครับผม แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือน้องปอน
ใช่
อะไรอ่ะ
แต่งตัววันนี้สุดยอดเลย
หันข้างๆสิ
ไม่
หัน
ไม่
เดี๋ยวให้ดู
มันใจปอนสวย เออ
มารยาท
อย่าบอกมือเนียมก็ไม่ใช่หรอก
มีนะคนนะ
ไอ้มันก็สวยเนาะ
สวย
แหละ คนเราชมมาแหละ
ก็ฝืนใจหน่อยบางในเอ้ยอดพูดเลย
ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างอะไรครับนี่
อันนี้จะย่าง
อันนี้จะย่าง
ตอนนี้ก็ หลายทีม
อย่าเพิ่งนะล้างมาเรียบร้อยแล้วนะมือ
เฮ้ยกิ๊บเลย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ความสวยหล่น
อันนี้คือปอดบ่ นี่คือ
ปอดหัวใจ
มีปอดจ้า
หัวใจ
เราไปเตรียม
เพราะอะไร
กระเพาะหมู
แรงมากเลยพี่ปุ้ย
นั่นไงเอาเลย
อันนี้คือเตรียมจะย่างใช่ไหม
ย่างที่ไหน
ล้างเลยล้างเลย
เฮ้ยพี่บ่าวหมูย่างหมู
เอาล้างไอ้ปอน เอาล้างไอ้เหล็กปิ้งน่ะ
ไอ้ทุน
เมียใหม่เปล่ากี่กุ้ย คุณยายเมียใหม่เมียใหม่เปล่า เหล็กปิ้งนั่นไม่ใช่นั่นไม่ได้นั่น
อีกอ้าวอีกตัวนึงไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรไอ้โทนมันเลียให้อยู่
อ้าว ตัวนึงไปไหนแล้ว
หาทำไม นี่ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้เชื่อพี่เบาหน้าตาแบบนี้ยังกลัวมะเร็งอยู่ ดู
ไม่
ดูเหมือนไม่
จะให้มันมีเยอะกว่านี้
ดูเหมือนไม่ค่อยสะอาดแต่
เป็นบางครั้ง
อ่ะเราก็มาบุกครัวนะท่านผู้ชมมีอะไรเตรียม
แล่แบบนี้ใช่ไหม
เยอะเลย
อ่ะ
แล่แบบนี้ถูกไหม
นั่นแหละถูกเลยแหละ
อันนี้ก็จะปิ้งเหมือนกันบ่
ยังเราไปย่างหน้าร้านเนาะ
ใช่
เอาไปนู่นนะ
ต้องไปย่างใกล้ๆ
ย่างกันหน้าร้านบรรยากาศเลย
อู้จริงนะ
อันนี้แหละอร่อย
ใช่ดิ เดี๋ยวเราย่างหน้าร้านเนาะเดี๋ยวคนต่อไป
เอาขนไปเลยไหม
เอารอมารออาหารรอมา
อันนี้เอาอะไรไปบ้างเอาไปหมดเลยไหม
เอาเตาก่อนไปก่อน
ใช่ใช่ไปหมดเลย
เอาไปหมดแหละ เดี๋ยวเอาปอม
ฮะไม่เอาน้องปอนเหรอ
เอาปอนไปด้วย
อ๋อไม่ได้นะ
บรรยากาศได้วันนี้
คือมันร้อนๆเอาออกมาซอยปุ๊บ
ใช่กินเลย
พี่เอากินข้าวมายังนี่
ยังดิ
เอ้ยอย่าแจ๋วเลยฉะนั้นผมก็ยัง
กินข้าวจบเลยแล้วก็มางานนี้เพาะเลย
กะว่ายังไงก็อิ่มใช่ไหม
โอ้ต้องอิ่มสิไม่อิ่มต้องซื้อใหม่แล้วไม่ยอมเลย
มาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ คนเยอะบ่
ทั้งหมดเนี่ย ทั้งผักทั้งอะไรแกหมดไปเกือบพันอ่ะ
โอ้ไม่เยอะหรอก พันเดียวเยอะที่ไหนล่ะต้อง5,000มันเยอะ
ไม่รวมกับ
ต้อง5,000เลยเหรอ
ไม่รวมกับหมูไอ้วัวนั้นนะ
มีวัวเหรอ
ก็มีอันที่พี่บ่าว
บอกว่าจะกิน
โอ้นั่นแหละ
มีวัวด้วยเหรอ
มีนิ้วด้วยเหรอ
แม่แบ่งไป อันนี้นะคือแค่ตรงนี้นะ
อันนี้คือครัวตรงนี้ส่วนตรงนั้นมีอีกไปดูไปพี่บ่าวไปเราต้องไปบุกให้ทุก
คน
รำคาญมากเลย
ไปไปดูตรงนั้นกันเผื่อมีของที่พี่บ่าว
วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะเอ็กกี้ครับผม ไม่จนวันนี้ก็จนวันไหน
เอาจนเลยเหรอ
เอาจนเลยไม่ให้ไว้หรอก เอาให้จุกเลยเงินยูทูบอะ เงินยูทูบเอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยเหรอ
เงินเดือนยูทูบอะ
เกินไปแล้ว ทางนี้
เออ
ทางนี้มีอะไรเนี่ย
ใส่จุ
อู้ยัง
จุ
จุจุจ๊ะ
อู้
เงินเดือนยูทูบเงินเดือนนะพี่ไปอามีได้ไหนเดี๋ยวกูไปจุกไปได้
นี่ทำอะไรนี่
โอ้ย
นายแก้วไป
ลาบโบราณ
แก้วคมหรือเปล่านี่
โอ้ยพี่ผมนี่ผมไม่ใช่วาลือหรอก
ยกอีกไหน
ไอ้นายจิ้มไหม
ขอรับ
ขอบคุณสำหรับขนมค่ะ
เช่นกันครับผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมโอ้ยเอาไปต้องเอาไป
นี่มันจะตับ
มารีบเลย
ตับไม่ชอบ
จะพิมพ์นะแม่ เปิดไมค์พูดเลย
เหรอโอ้ดีดีดี
ว่าจะมี
กำลังมีอะไรเนี่ยแบบนี้แหละถูกแล้ว
ค่ะ
มีอะไรบอก
บอกเลยใช่ไหมบอกเขามาเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะค่ะค่ะ
พอเราผมไปอ่านอยู่ตลอด
หรอ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมพี่บ่าวมาถึงก็จับยัดเลยเหรอ
ปงไปเลย แม่เลย
อันไม่มีสรส
ปลาโอ้
เอาแบบนี้เอาแบบพง
สมพอไอ้นี่เป็นผงชูรส
อะไรนี่เหรอ
เออ มันคือปูแซ่บว่ะ มันขาดผง FC นะโอ้แต่เร็ว
โอ้ยผง
ใส่ลายเสียบ
ปลาตัว
ผงชูรสลืมใส่มัน
เออผมว่าอยู่ว่าจะรู้อยู่ว่าผมแซ่บรู้ผมมัน
โอ้พี่บ่าวเกรู้เนาะชิมปุ๊บรู้เลยเนาะ
รู้สิ
แสดงว่าลิ้นเทวดานั่นนี่
มันมีธรรมดามันเคยกินบ่อยมันก็ทำได้เลย
ใส่ไปเลยค่ะแป้งนัว2 ซองค่ะ
โอ้โห
ใส่ไปเลยจัดเต็ม
เอาไปเลยจ้ะ
หัวจะหลอนนะ
จัดเต็มค่ะ
เอาไป
ใช่หรือเปล่า
จัดหนักจัดเต็ม
สองซองสองเดียวก็พอแล้วมั้ง
เอาอีก
โอ้มันตัวซองฮะ
ใส่มันตบเลย
โอ้ตายชื่อมันนัวส่งกินได้ดื้อ
พอแล้ว
เอาใส่อีกสิ
ไอ้นั่น
มันมีนัวนะ
แต่โอ้ย
โอ้กลิ่น
น้ำปลาดิ
หอมมากเลย
น้ำปลาเหรอ
หอมอันนี้มากเลยท่านผู้ชม
หอมเลยหอมเจียว เอาเนี่ยฮะ เนี่ย
อื
นี่
ตั้งนะครับ
ขอผมโอเคแล้ว
น่าจะมีลวกสักหน่อยเนาะ
ไม่ต้องลวกหรอก ต่อ
เดี๋ยวมีเพิ่มความ โอ้โห ความนัว ขม น้ำปลาเอาอีกพี่บ่าว
ไปเลย เออ
ฉีดน้ำปลาใส่อีก โอ้ แจ๋ว
พอ
แต่โจ๊ะได้น้ำปลาไปได้
น่ะ โอ้
งบตาโจ๊ะได้กี่ดอกได้
โอ้ อันนี้คือพาขวัญเนาะ โอ้
ใช่
สุดยอดเลย
เอาเลย โอเคเลย
โบราณ โบราณดั้งเดิม
เอ้า ลอง
โมตามาอะไร
ตับไหมเหรอ
ตับผมชอบกิน ผมชอบตับ
ไม่ค่อยชอบตับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยแหละ
เหรอ มันยังไม่ได้คนนะเมื่อกี้นะ ใส่น้ำปลาไปนะ
คนเกินนะ เอาเลย
อย่างนี้เลยไหมพี่บ่าว ตับ
นี่เยอะๆ เลย เผ็ดเลย
ได้แน่นึงให้โอนแล้วก็ตกเลยกินนะ
อื้อหือเสียดายผมกินดิบไม่เป็นเนาะ
อันนี้
มับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้
เอาไปเลย
เอาไปเลยนะ
ไป ไป ไป
ไปไหน
ไปนะ
ไป
ไปไหน
ไปโน่นขนของไป
ไปที่บ้านเจ้าของโน่นแหละ ไปโน่นแหละ บ้านโน่นแหละ นี่ ทำให้แล้วเสร็จแล้ว
นี่ไม่ใช่บ้านเอกกี้นี่ไป
ที่ร้านเอกกี้นั่นแหละ
นี่บ้านแม่เอกกี้
โอ้ นี่แขกท่านผู้มีเกิบนะท่านผู้ชมนะ
มา
กำลังแบบ
กำลังทำอาหารอยู่ค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นในโซนของเนื้อ ทางโน้นเนื้อหมู
โอ้ อลังการ
จัดเต็มครับ เผ็ดเลย เผ็ดนะ ปอน ปอน นี่ปอน นี่ปอน ปอน
ไป
เร็วๆ มีคนเดียวเลยกินดิบอะ มา ดูก่อน
มันจะทะลุลงได้เลย
เดี๋ยว
เอาให้พี่ดีกว่า
อ่ะ นี่ นี่ก้าววะ เออ เผ็ดเกิน ก้าวมา
อันนี้เอาไหม
ได้
เอาไปกินนอกดิ เอก พี่บ่าว
น่ะ
พี่บ่าว อันนี้เขาเอาไหมอ่ะ
ฮะ ทำไม ทำไม
บอดอ่ะ
ทำไม ต้ม ต้มมาเลย
เอาใช่ไหม
เออ ต้มนะ
ใช่ ใช่ ต้ม ต้ม
เอกกี้จัดเต็มครับวันนี้นะครับผม อ่ะ ด้านหนึ่ง ด้าน นี่ เพิ่มพยาธิหน่อย โอเคครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ